สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ basketball เอ็น บี เอ ครับ ซึ่งในวันนี้ครับก็เป็นข่าวของทางด้านเจเลนบราวน์นะครับยอดซูเปอร์สตาร์ของบอสตันเซลติกนะครับ เอ็ม วี พี ในรอบ final ในปีที่ผ่านมานะครับ ซึ่งเจเลนบราวน์ครับเขาได้ออกมา call out นะครับหรือพูดถึงนะครับบอกว่าเอามีปากมีเสียงนะครับบอกว่าทางไนกี้เนี่ยควรจะออกมาพูดอะไรบ้างนะครับเกี่ยวกับการที่ตัวของเขาเนี่ยไม่ติดทีมชาติโอลิมปิกนะครับแทนที่ของคาวายเลนาร์ดนะครับ โดยเจเลนบราวน์เขาบอกประมาณว่าเขาได้ออกผ่านผ่านสื่อทางโซเชียลมีเดียต่างๆ รวมถึงออกมาให้สัมภาษณ์สื่อต่างๆครับออกมาพูดถึงไนกี้ครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยก็ใส่แบรนด์ของไนกี้เป็นพรีเซนเตอร์กับทางด้านของไนกี้แล้วก็รวมถึงว่าใช้ผลิตภัณฑ์ของไนกี้มีส่วนในการทำให้ไนกี้เนี่ย มีชื่อเสียงมาจนทั้งถึงระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้ยอดขายไนกี้เนี่ยเพิ่มขึ้นบ้างเหมือนกันนะครับเพราะว่าตัวเขาก็เป็นพรีเซนเตอร์หลักนะครับคนหนึ่งของไนกี้บราวน์ครับได้ออกมาบอกว่าไนกี้ควรจะออกมาเรียกร้องบ้างนะครับบอกว่าการที่คาวายเลนาร์ดเนี่ยถอนตัวออกจากทีมชาตินะครับแล้วไปเลือกเดริกไวท์มานะครับซึ่งเดริกไวท์ก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับไนกี้เลยนะครับทำไมไนกี้ไม่ support แล้วก็เลือกคนในทีมไม่ว่าจะเป็นตัวของเขาหรือคนอื่นๆขึ้นไปติดทีมชาติบ้างนะครับซึ่งบราวน์เขาออกมาว่าเชิงค่อนข้างน้อยใจแหละครับเพราะว่าตัวของเขาเนี่ยเอาจริงๆครับหลายคนก็คิดว่าควรจะติดทีมชาติด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าเป็น เอ็ม วี พี ถึงรอบ final นะครับนอกจากนั้นครับบราวน์บอกประมาณว่าสาเหตุที่ไนกี้ควรออกมาเรียกร้องอะไรบ้างหรือพูดอะไรบ้างเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือว่าไนกี้เป็นสปอนเซอร์หลักนะครับให้กับทางด้านของทีมชาติอเมริกาชุดนี้นะครับซึ่งต้องบอกนิดนึงครับบอกว่าถือว่าสิ่งที่บราวน์พูดอ่ะมันก็ค่อนข้างมีเหตุผลนะครับก็ต้องรอดูแล้วครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับบราวน์บอกครับบอกประมาณว่ากรณีไครีเออร์วิงก็เช่นเดียวกันนะครับทางด้านของไนกี้ไม่ออกมาปกป้องเลยนะครับเกี่ยวกับที่โดนโจมตีต่างๆจนกระทั่งไนกี้ตัดทางด้านของไครีเออร์วิงเนี่ยออกจากสารระบบไปแทนนะครับซึ่งบราวน์บอกว่าตรงนี้มันไม่ค่อยแฟร์สักเท่าไหร่นะครับซึ่งสิ่งที่บราวน์พูดมาก็ถือว่าค่อนข้างมีเหตุผลแล้วครับเพราะว่าไนกี้เนี่ยเป็นสปอนเซอร์หลักนะครับจริงๆก็คือมีสิทธิ์ที่จะออกมาบอกว่าเฮ้ยควรเอาตัวของเขาเนี่ยมาเป็นหนึ่งในตัวคัดเลือกด้วยแต่ไนกี้ไม่ได้ทำอะไรเลยต้องรอดูแล้วครับว่าบราวน์กับไนกี้จะเป็นยังไงต่อไปนะครับเพราะเท่าที่เห็นก็คือว่าคนที่เอามาเชงกับไนกี้ไม่มีรอดสักรายเหมือนกันละครับกลายเป็นหนึ่งข่าวครับก็คือข่าวทางด้านเจเลนบรันสันนะครับยอดการ์ดของนิวยอร์กนิกส์นะครับบรันสันนะครับได้มีข่าวว่าเขาได้มีการเจรจาไปพูดคุยกับนิวยอร์กนิกส์นะครับและได้มีการหั่นค่าตัวในที่จะมีการดีลกันอีกประมาณหลังจบฤดูกาลหน้านะครับบอกว่าทางด้านของตัวของบรันสันเนี่ยจะมีการลดค่าตัวลงถึงหนึ่งร้อยสิบสามล้านเหรียญสหรัฐนะครับจากเดิมที่เขาจะได้ไปสี่ปีนะครับเหยียบสองร้อยล้านเหรียญสหรัฐนะครับกลายเป็นเขาอาจจะได้สี่ปีเนี่ยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบหกล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยบรันสันน่ะอาจจะมีการตัดค่าตัวถึงหนึ่งร้อยสิบสามล้านเหรียญสหรัฐนะครับซึ่งก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยครับเพราะว่าวิธีแบบนี้ครับซูเปอร์สตาร์ชอบใช้กันมากนะครับเพื่อจะดึงคนเก่งเข้ามาร่วมทีมแล้วก็ดันให้ทีมตัวเองเป็นแชมป์เนี่ยนะครับแล้วก็โดยที่ซูเปอร์สตาร์เขาจะไปเอาเงินจากทางด้านสปอนเซอร์รายอื่นๆละครับรอดูครับว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับและนี่นะครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำมาฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fourteen, thirteen, Portland back in front. LeBron turning the corner. Inside! He made Jusuf Nurkic.